ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาเก็บม่วงหิมพานต์นะครับ มานาครับ มาเก็บม่วงหิมพานต์นะครับ มื้อนี้เก็บแล้วครับ เก็บได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง นี่ เก็บไปส่ำนี้ครับ มาเก็บมากับแม่บ้านครับ นี่ครับ นี่คือม่วงหิมพานต์ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่คือม่วงหิมพานต์ครับ อันนี้ต้น
สั่นลง
มันเต็มนะครับ เดี๋ยวผม มันเก็บยังไงครับ ต้นนี้จับสั่นเลยครับนี่ครับ นี่เห็นบ่ เวลานี่ก็เก็บสั่น ลูกกบลงครับนี่ อันนี้ก็จับสั่นเลยครับพี่น้องนี่ สั่นลงไป สั่นแล้วก็จะเก็บครับ อ้าว เก็บสิแหละครับพี่น้อง นี่ผมเก็บแล้วครับนี่
สิเก็บ
นี่ครับ เก็บส่ำนี่ครับ นี่ได้ส่ำนี่ บัดนี้จะได้ครับ ไปเทพุ่นครับที่นี่ เก็บเลยมา ครับ ครับ
นี่ นี่ช่วงเช้าเด็ดในมันแล้วนี่
ครับ ในมันได้ เอา ที่นี่มาฟ้องแม่ นี่ แม่ทินเอา
มา แม่สิไปเก็บก่อน
เก็บ เอา สั่น สั่น จับมันสั่นครับ สั่น โอ้ ครับ คูโขบโขบครับ ปูน ปูน จับสั่นนะครับ
นี่ตัวนี้ โอ้
ว้าย ครับ สั่นคูโขบโขบครับ ครับ โอ้ คูโขบโขบแล้ว คูโขบโขบ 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 สั่นแล้ว ครับ สั่นแล้วครับพี่น้อง หล่นครับ ลงพื้นแล้ว แม่บ้านผมสั่น คูโขบโขบครับ ปูนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเอา จะเก็บเอาครับ ครับ ม่วงหิมพานต์ครับ ครับ ครับ มาเก็บม่วงหิมพานต์ ไปสั่นต้นพุ่นนะ ต้น ไปข้างต้นยาง เออ เออ
ต้นนั้นก็สิไปสั่น จังเก็บได้
สั่นต้นนี้ครับที่นี่
มันสูงก็สิสั่น
ครับ สั่นง่ายๆครับพี่น้อง ดูขบๆมันก็พื้นแล้ว มาเก็บม่วงหิมพานต์ครับ ครับ ตอนนี้สั่นครับ ครับ เต็มพื้นครับพี่น้อง มาเก็บม่วงหิมพานต์ครับมื้อนี้ครับ อากลากเต็มพื้นอยู่ เต็มพื้นดินครับ นี่ครับ ม่วงหิมพานต์สั่นมาแล้วครับ จังซี่แหละครับ อากลากเต็มพื้นหนึ่งครับ พี่น้องเก็บเอาครับพี่น้อง สั่นไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่มาเก็บเอาครับ สั่นก่อนครับ ครับ มาสั่นเก็บม่วงหิมพานต์ครับ ยามมื้อเช้า สวยหน่อยก็เช้าเก็บบ่ได้ เพราะมันฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนหลาย ครับ มันฮ้อนหลาย ครับ นี่สั่น ให้พี่น้องเบิ่งครับ ม่วงหิมพานต์ ตอนนี้แม่บ้านกำลังสั่นครับ เฉพาะต้นนี่ได้อยู่สองกะต่าครับพี่น้อง อากลากเต็มนะครับพุ่น เต็มเลยครับพี่น้อง ใช้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ เต็มอากลากนี่เต็มไปแม่นเบิดครับ แดงอากลาก สั่นแล้วก็เอาไว้นี่ล่ะครับ แม่บ้านกำลังเก็บครับ เก็บมารวมกันไว้ครับ แต่ละต้นกองไว้สิครับ เจ้าหน้าที่สิมาปอกเอาครับ เอา เจ้าหน้าที่สิมาเอาเม็ดมันครับ ต้นนี้ข้างในเก็บเลยครับ
นี่ต้องสั่นบ่ได้ดอก
เก็บมะม่วงครับ มันหล่น
ต้องล้างเอาโลด ยาย สกปรกจุ่ม
เก็บบ่ยากครับ ง่ายๆ ครับ
ยามมื้อเช้า
ครับ ยามมื้อเช้ามาเก็บ เก็บไปกองไว้ครับ
บางท่านเก็บบ่ทันก็หล่น
เก็บบ่ทันก็หล่นถิ่มครับ นี่เก็บอย่างรวดเร็วเด้นี่ครับ เก็บมะม่วงหิมพานต์
หลายโพด
มันหลายโพด เก็บบ่ทอบ่ทนครับ
บ่ทนดอก หล่นก็สนั่น
ครับ พี่น้อง เรื่องเต็มต้น ตอนนี้แม่บ้านกำลังมาเก็บครับ ยามมื้อเช้ามานั่งเก็บ
บ่มีหลานมาซอยเด้อ
นี่บ่มีหลานมาซอยครับ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
ได้ ค่อยมาเก็บเอาครับ เวลาว่างก็มาเก็บนำครับ นี่มาแถวนี้อีก กองอีกหลากอยู่นี่ครับ
มันหล่น
มันหล่นเก็บเอาครับ เรื่องยังอากลากเต็มนะครับ
หลายโพด
ครับ พูดในกระต่ายแล้วในคราวเดียว
เอามากอง
เอาไปกองพุ่นครับ มาหนึ่งมากองรวมไว้นี้ครับ นี่ครับ กองรวมไว้นี่ครับ คุณเอเล่ไป เดี๋ยวจักหน่อยก็มานั่งนี่ เอาสาดมานั่งเตรียม
มานั่ง
เก็บแล้ว
เอาในมัน
ครับ หล่นเต็มต้นครับ เก็บเอาครับ มันจะเป็นจังซี่แหละครับ พี่น้อง มันเริ่มเต็มต้นแดงอัง นี่ครับ มะม่วงหิมพานต์ครับ
เก็บ
เต็มนะครับ พี่น้อง
คุณ รุ่นมาเก็บไหม
มาเก็บไหมครับ
ได้มื้อละสอบปุ๋ย
ครับ มื้อละสอบปุ๋ยครับ หมู่บ้านก็ขายไป 100 กิโล
100 โล
ในเงิน 3,000 บาท
ว่าสิลงแล้วยัง
เดี๋ยวสิลง 20 กว่าบาทแล้วเดี๋ยวนี้ มื้อนี้ขายไป 100 กิโลในเงิน 3,000 บาท กิโลละ 30 บาท
ทันบ่นี่ได้สองสามสอบ
มื้อ มันสิลงทุกมื้อครับ มื้อนี้
โอ้ย เมื่อย
มื้อนี้จะเหลือจักกิโลครับ นั่งเด็ดดอกม่วงหิมพานต์ หลังจากเฮาไปเก็บมากองไว้แล้วก็สิมานั่งเด็ดครับพี่น้อง นี่เด็ดไปแหน่แสดงสิล่ะ โอ้ มื้อนี้หลายปานใดแล้วมื้อนี้ นี่ครับ ผลงาน โอ้ ได้เครื่องกระปุกแล้ว อันนี้ครับ นี่ซุมหนึ่งเก็บไปแล้วครับ นี่ครับ เก็บไปแล้วครับ ผลงานมวยพานกำลังเด็ดไปใกล้สิแล้วละ ครับ นี่คือการเด็ดมะม่วงหิมพานต์ หลังจากไปเก็บมาแล้วครับ ก็เอามากองรวมกันไว้มันจะง่ายดีจังมื้อเช้าตื่นแต่เด็กมาเก็บเก็บเก็บ เก็บมากองรวมกันไว้แล้วกะว่าสวยๆแน่ก็มานั่งเด็ดในห่มไม้นะครับ มานั่งเด็ดอยู่ใต้ห่มใต้ร่มมะม่วงหิมพานต์นี่นะครับ ครับให้พี่น้องเบิ่งมีหลายตัว นี่แหละครับผลงานม่วงหิมพานต์ครับ เมื่อนี้ได้สอบปุ๋ยเครื่องครับนี่ครับ <laughs> ได้สอบปุ๋ยเครื่องนะครับ ไปเก็บมวยพานต์มื้อนี้ครับ เอาไว้เตรียมขาย ปุ๋ยนะครับ นี่ครับตอนนี้ ได้เตรียมแล้ว ครับตอนนี้ได้ ครับ อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ม่วงหิมพานต์ครับพี่น้อง ครับ ครับอันนี้พี่น้องลงเมืองในม่วงหิมพานต์เตรียมตัวเอาไปขายครับสองสอบปุ๋ยครับปีนี้ มือเก็บมาเมื่อเช้าครับช่วยเสียได้ซ้ำหน่อยโอ้เมื่อยหลายเติบอยู่ครับ พี่น้องเบิ่งนี่